Aman.
哎呦，我操你妈！
ในครั้งล่าสุดที่เดนิสนั้นได้มาไล่ผีที่สิงอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาได้เจอกับผีเด็กในห้องใต้ดิน พุ่งมาทำร้าย จึงได้ทำการไล่ผีตนนั้นออกไปจากบ้านแล้ว แต่ว่าหญิงสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่แถวนี้กลับบอกว่า เธอยังได้ยินเสียงกรีดร้อง และเห็นเงาดำอยู่ภายในบ้านหลังนี้ทำให้เดนิสคิดว่าเขาอาจจะยังไล่ผีไปได้ไม่หมด จึงได้กลับมาที่นี่ใหม่อีกครั้ง ขณะที่กำลังเดินสืบหาเบาะแส เดนิสก็ได้ยินเสียงดังมาจากในห้องใกล้ๆ จนเมื่อย่องเข้าไปตรวจสอบดู เขาก็เจอกับตู้วางทีวี ที่ตอนนี้มันได้โยกเองอยู่เบาๆ ก่อนที่มันจะเริ่มโยกแรงขึ้น จนทีวีที่อยู่บนนั้นได้ล้มลง ใกล้กันนั้น เดนิสพบเจอกับไม้กางเขนขนาดเล็ก จึงได้นำไม้กางเขนนั้นไปวางไว้ที่เครื่องมือสื่อสารเพื่อมันจะช่วยให้ติดต่อพูดคุยกับดวงวิญญาณได้ โดยเขาได้คำตอบมาว่า ไม้กางเขนนี้เป็นของดวงวิญญาณที่มีชื่อว่าอังเดร และขอให้นำไปคืนไว้ที่หลุมศพของเขา หลังจากนั้น วิญญาณก็พูดให้เดนิสไปที่ห้องใต้ดิน ซึ่งก็พบหลุมศพของอังเดรอยู่ที่นั่น เมื่อลงมาแล้ว ชายหนุ่มก็พยายามมองหาว่าหลุมศพนั้นอยู่ตรงไหน จนกระทั่งที่เขาได้เห็นดินที่มันเป็นเนินอยู่ตรงมุมห้อง คิดว่านั่นอาจจะเป็นหลุมศพ จึงได้โยนไม้กางเขนไปทันที แล้วหลังจากนั้นเพียงไม่นานก็ได้มีรูปร่างของเด็กเดินออกมา แต่ว่าอวัยวะบนร่างกายของเด็กคนนั้นดูจะไม่สมประกอบสักเท่าไหร่ ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นผีของอังเดรที่ได้รับการปลดปล่อยเรียบร้อยแล้ว
Положил его там в углу.
นี่เป็นครั้งที่สองที่เสี่ยวหลงได้เข้ามาสำรวจในบ้านร้างหลังนี้ ครั้งแรกที่มา เขานั้นได้เห็นหัวของผีโผล่มาจากบ่อน้ำ ในคลิปนั้นแฟนๆชอบกันมาก จึงได้ขอให้เสี่ยวหลงกลับมาสำรวจที่นี่อีก แม้เขาจะไม่อยากมา แต่ก็ต้องตามใจคนดู เพียงแค่เริ่มต้น หนุ่มจีนก็ได้ยินเสียงตึงตังดังอยู่ใกล้ๆ หรือว่านี่จะเป็นการต้อนรับจากผี จังหวะที่เขากำลังจะเดินขึ้นไปสำรวจด้านบน เสี่ยวหลงก็สังเกตเห็นกับใบหน้าของคนที่โผล่มาจากช่องโหว่ของเพดาน โดยใบหน้านั้นได้จ้องมองลงมาที่เขาอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะหลบหายไป
我操你妈的，上面是人吗？谁老师？哎呀，我操！哎！
หลังจากที่เจอกับใบหน้าปริศนานั้น ไม่ว่าเสี่ยวหลงจะไปสำรวจยังจุดไหนของตัวบ้าน เขาก็มักจะเจอกับเหตุการณ์เข้าของขยับอยู่เสมอ จนทำให้หวาดกลัว และต้องหนีออกมาตั้งหลักด้านนอกก่อน แต่พอออกมาแล้วชายหนุ่มที่กวาดสายตาไปรอบๆ เขาก็ได้เจอกับรูปร่างของใครบางคน ที่กำลังยืนหลบมุมอยู่หลังผนังบ้าน ก่อนจะหลบหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อวิ่งตามไปดูก็เห็นว่าตรงจุดนั้นเป็นบ่อน้ำที่เขาเคยได้เจอกับหัวผีในครั้งที่แล้ว
操你妈！哎呦，我操你妈！哎，我操！我操你妈！
หนุ่มจีนจึงว่าจะกำจัดผีตนนั้น โดยการทำพิธีกรรมที่เขาได้เรียนรู้มาจากไทย โดยการนำเอาข้าวสารไปวางเป็นรูปคน หลังจากนั้นก็เริ่มบริกรรมคาถา พร้อมกับจุดไฟเผากระดาษที่คล้ายกับผ้ายันที่อยู่บนมือ ต่อมาก็นำดาบไปปักที่ตรงหัวใจของรูปร่างข้าวสาร แต่ระหว่างนั้นเอง มันก็ได้มีเลือดไหลออกมาจากรูปร่างนั้นทำให้เสี่ยวหลงถึงกับตกใจกลัว จนต้องถอยออกมา แล้วจู่ๆก็ได้เกิดไฟลุกขึ้นมาแถวบ่อน้ำ ไม่รู้ว่าพิธีกรรมนี้สำเร็จหรือไม่ แต่ดูเหมือนผีที่นี่จะมีฤทธิ์มากกว่าเขานะครับ
操你妈的！哎我操！操你妈！
คืนนี้หนุ่มชาวอินโดนีเซียตัดสินใจจะบุกไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งใกล้ตัวเมือง ที่นี่เป็นที่โด่งดังอย่างมาก ในหมู่นักล่าท้าผีที่เคยมาสำรวจ ก็มักจะเจอดีกลับไปทุกราย หลังจากที่เริ่มสำรวจไปสักพัก ชายคนนี้ก็ได้ตะโกนลั่นออกมา ท้าทายให้ผีปรากฏตัวออกมาให้เขาเห็น อีกไม่กี่นาทีต่อมา จู่ๆมันก็ได้มีเก้าอี้ตัวหนึ่ง ถูกโยนเข้ามาหาเขาอย่างรุนแรงทำเอาตกใจทำอะไรไม่ถูกไปพักหนึ่ง พอมาสำรวจในบริเวณนี้ ชายหนุ่มที่กำลังมองไปรอบๆ ได้หันไปเจอเข้ากับขาผี ที่เต็มไปด้วยเลือดกำลังห้อยลงมา เมื่อเจอแบบนี้ก็ถึงกับต้องร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า
Hidupin. Ye. Gini aja darah. Kontole sopo mati matane picek gotel. Matane, matane. Apa boleh? Sorry guys, sorry kesalahan.
Asu, wah, sian opo iku? Gateli.
ยิ่งสำรวจที่นี่ก็ยิ่งเฮี้ยนหนัก เช่นระหว่างที่ชายคนนี้กำลังเดินไปตรวจสอบแถวๆห้องน้ำก็บังเอิญไปเห็นเข้ากับรูปร่างสีดำที่ค่อยๆลุกยืนขึ้นมา ก่อนที่บานประตูห้องนั้นจะปิดลงอย่างรุนแรง ความน่ากลัวยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้กันนั้น หนุ่มอินโดกวาดสายตาไปเจอหัวของผี ที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากบ่อน้ำข้างหน้า เจอแบบนี้ทำให้เขาทนไม่ไหว จนต้องรีบเผ่นออกจากที่นั่นทันที แต่ระหว่างทางชายคนนี้ก็ถูกผีหลอกอีกครั้ง โดยเป็นรูปร่างสีดำกำลังเดินผ่านหน้าของเขาไปอย่างช้าๆ
Apa itu? Apa itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi di toilet yang sebelah. Asu.
และในช่วงท้ายๆของการสำรวจที่เขาได้เข้าไปในห้องอาบน้ำศพ จู่ๆบานประตูของห้องนั้นก็ได้ปิดเอง ก่อนจะปรากฏวิญญาณสองตนที่กำลังยืนนิ่งอยู่ข้างใน เขากลัวจนทำอะไรไม่ถูกแล้ว บานประตูเจ้ากรรมก็เปิดไม่ออกสักที ผ่านไปสักพัก เหตุการณ์ก็สงบลง ผีสองตนนั้นได้หายไป พร้อมกับบานประตูที่เปิดออกแล้ว แต่ระหว่างที่กำลังโล่งใจอยู่นั้น ก็มีใบหน้าของผีโผล่ออกมา แน่นอนว่ามันทำให้ชายหนุ่มแทบสติแตก ถึงตอนนี้เขาก็ทราบดีแล้วว่า ผีในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้มันเฮี้ยนสุดใจจริงๆ
Pengen tahu, dan ini troli yang buat nganu. Cok, tolong ada aku, Cok. Iki maine keroyokan, Cok. Cok, iki maine keroyokan, Cok. Tolong ada, Cok. Gue nggak terjadi apa-apa, Cok. Aman. Ah! Sudel bolong matane.
สุมิตรารีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่ครอบครัวหนึ่งได้สร้างขึ้นมา แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น เมื่อลูกของครอบครัวนี้ได้พลัดตกระเบียงลงไปจนเสียชีวิต ผู้เป็นพ่อโทษว่าแม่นั้นดูแลลูกไม่ดี จึงทำให้หญิงผู้เป็นแม่น้อยใจ และจบชีวิตตนเองตามลูกไป หลังจากนั้นรีสอร์ทก็เริ่มทรุดโทรมและร้างไปในเวลาต่อมา เมื่อสารัตรับรู้เรื่องราว เขาจึงได้พาทีมงานของเขามาสำรวจ ระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับใครสองคนที่กำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่ในห้องห้องหนึ่ง สารัตรู้สึกว่ามันไม่ปกติ จึงพยายามขัดขวางและไล่คนเหล่านั้นออกไป
Hei, யாரா நீங்க?
หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เริ่มพิธีกรรมเพื่อจะสื่อสารกับดวงวิญญาณแม่ลูก ระหว่างนั้นมันก็ได้มีเสียงแปลกๆดังขึ้น อีกทั้งผ้าที่อยู่ในห้องนี้ก็แกว่งเอง เหมือนกับว่าวิญญาณได้ตอบรับคำขอของพวกเขา ซึ่งในผ้าที่แกว่งนั้น มันจะมีผ้าอีกผืนที่ซ่อนเอาไว้ สารัฐที่สังเกตเห็นจึงได้หยิบออกมาตรวจสอบ แล้วก็เจอกับอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในผ้า ซึ่งพวกเขาก็ตกใจมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรกันแน่ ต่อมาชายคนนี้ก็จับภาพเงาสีดำเอาไว้ได้ แต่สักพักสิ่งนั้นก็ได้เดินหายไปต่อหน้าต่อตา คิดว่านั่นต้องเป็นผีของหญิงผู้เป็นแม่ ก่อนที่จะเจอกับสิ่งนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้มีผีเพียงแค่ตนเดียว แต่เห็นผีสองแม่ลูก ยืนอยู่ด้วยกันในความมืด เขาจึงบอกกับเพื่อนๆว่าออกไปจากที่นี่กันเถอะ เพราะไม่อยากจะรบกวนวิญญาณมากจนเกินไป
சரி, ஓகே, சென்சார்ல கேட்டு உங்களுக்கு என்ன தேவைன்னு கேட்டு அதுக்கப்புறம் அதை ஃபுல்ஃபில் பண்ணுறது தான் நம்மளோட
หลังจากที่เข้ามาสำรวจในอาคารร้างเมื่อคราวก่อน ทิมก็เกิดอาการฝันร้ายแทบทุกคืน ข้องใจว่าอาจจะมีอาถรรพ์บางอย่างเล่นงานเข้า จึงต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งจนได้ ขณะที่ทิมกำลังนั่งฟังเสียงแปลกๆที่ดังอยู่ในนี้ ตอนนั้นเองที่กล้องจับภาพบางอย่างเอาไว้ได้ เป็นรูปร่างสีดำคล้ายกับคนกำลังเดินผ่านหน้าของเขาไปอย่างช้าๆ ทิมบอกว่าเขาได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องใต้ดิน คิดว่าอาจจะมีปีศาจอยู่ในนั้น จึงได้หย่อนวิทยุลงไปเพื่อจะสื่อสารแต่จู่ๆเหล็กที่อยู่ข้างๆตัวเขา มันก็ได้ขยับเองอย่างรุนแรง จนทำให้ทิมตกใจไม่น้อย
Итак, друзья, одну рацию я собираюсь спустить в подвал. Вы можете ответить мне?
ตอนนี้เหตุการณ์มันเริ่มไม่เป็นไปอย่างที่คิด ทีมจึงได้เปลี่ยนแผนและลงไปสำรวจในห้องใต้ดิน จนเมื่อมาถึงชายหนุ่มก็ได้สังเกตเห็นตุ๊กตาม้าที่วางอยู่ คิดว่าอาจจะเป็นที่สิงสู่ของปีศาจ ทีมจึงตั้งกล้อง แล้วถ่ายไปที่ตุ๊กตาตัวนั้น แล้วมันก็ได้ปรากฏรูปร่างสีดำมายืนอยู่ข้างๆตุ๊กตาตัวดังกล่าว แน่นอนว่ามันทำให้ทีมถึงกับผวา แต่เขาก็พยายามเดินเข้าไปหาสิ่งนั้นเพื่อหาคำตอบ ทว่ารูปร่างสีดำนั้นก็ถอยห่างออกไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะหายไปแล้วไม่โผล่ออกมาอีกเลย
Черт. Вижу. Не бойся меня.
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ทางช่องได้แบ่ง playlist เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจนำเสนอ ก็สามารถกดรับชมกันได้ที่ playlist นะครับ แล้วพบกันใหม่กับความสยองที่คุณจะระทึกไปทุกขณะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ